ดีก่อนเดี๋ยวอ๋อโดมสวัสดีครับอยู่กับรายการ
สวัสดีครับอยู่กับรายการขับรถเวน
กับรถเวนอ่ะเล่นลิง จังหวะเดียวก่อนนะลิงสองตัว
ครับ ใครเป็นลิงบ้างครับ
จังหวะเดียว เป็น
เป็น
เอามาเอาบอลมาอีกลูกหนึ่งลงมา
ฮะ
ลงมาไกลๆ
ลงเลย
น้องน้องน้องเอามาครับมาเนี่ย
ลงเลย
เอาเป็น
เป็น
อยู่นู่นนี่อยู่เดียว
ก็อันนี้เล่นกี่จังหวะก็ได้นะ
อันนี้เอา
สามได้สาม
สองทีบังคับก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวนี้มันก็ยากอีตาย
ออมสินสองทีบังคับนะ อุ้ย
ต้องจับดินแล้วก็ติ
มีนให้ดูคู่นี้หน่อย
สองจังหวะ
เฮ้ยดู สองคนสุดยอดเลย
สองจังหวะเหรอ
สองจังหวะบังคับเหมือนมันก่อนนะ
พ่อลูกครับ พ่อลูกครับ
ไม่เกินสองหนึ่งไม่ได้
พ่อลูกพ่อลูก โอ้ครับ
เอา
มันกูเก่งเลยครับ
สามแล้วไป ไก่ออกก่อน
กับเตี้ยกับรถ
ครับนี่ครูเก่งผมไม่นี่ครับ
เออเก่ง
มาเดี๋ยวผมเอาเด็กเดี๋ยว
เอาเล่นแล้วเอา อาจารย์จะไม่ติดลง
กิ้งไปกิ้งไป
จะไม่ติดเดี๋ยวจับฟังก่อนเอามานี่ก่อนเอามาก่อนมา เอาจานลูกมาก่อน
มินเล็กเลย
ไว้เลย
ต้องจ้ามังกับ จับตีแล้วก็เตะ
ต้องจับบังคับนะ เอา เคลื่อนที่ด้วยอย่าลืม
ไอ้ผมบอกได้ที่ไหนนะ
เออมา
ไอ้ผมบอกว่าไอ้เก้าแล้ว ผมบอกว่าเก้า
เอาก้าวไป
เป็น
เป็นหลงเก้าไป
มีนบนไปไหนตายไปนั่นเลย เฮ้ยสัก10 นาทีก็ได้ไปลงสัก10 นาทีพอ เอาไม่ต้องกว้างเกินเคลื่อนที่พอเน้นเคลื่อนที่ ตาจานต้องเป็นจามไป เอาเล่น มา
ปากงอได้เลยไปเก้า
ได้อยู่เอา เล่นในกว้างอย่าลืมสแกนอย่าลืมสแกน มา
เล่นก่อนสแกนสแกน
อย่าช้าเกินช้าเกินโดนเป็นช้าเกิน
จ้าแต่ชัดเจน
อ่ะ ดี เอา เฮ้ย เฮ้ยเป็นเลยเป็นเลยเป็นเลยตรงไม่ต้องเป็น
ไอ้มินเป็น
ต้องไปนู่นเลย
เกี่ยว
ไม่ก้าวเป็นก้าวเป็น เอาเล่น เฮ้ย โอ้ย โดนก่อนไหมหรือว่าไง
ฮะ
รถดักเลย รถดักเป็นสามด้านนะ
โอ้ยไม่ได้ไม่กินว่ากินอะไรมา
เอา
จำเป็นต่อ
เอาไหมเอาไหมเอา
เดี๋ยวผมก็บอกได้กัน
ออมสินเรียกบอลด้วยอย่าลืมที่กูบอกนะ
ตอนนั้นยังไงเอาเกมไหม
ดี
หอมจริงเนี่ย
เอา หมูกิ้งพ่อ สองยังว่า
เหมือนเน้นๆเลย
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเลยเปิดบังก่อนเลย
ดูหัวยิงกายาว
ยิงเลยดังเลย ยิงเลยดัง
ไม่เปิดบังก่อนยังไม่ออกเลย
เดี๋ยว
ได้เป็น
น้องยังไม่ได้เดี๋ยวไม่ปล่อยน้องมา
อ่ะเป็นสองคนเดิม
เออจันยังไม่ครบจามเลยใช่ใช่
เออยิงโอ้ย
ไม่ไป ไม่ต้องเนียนไม่ต้องเนียน
เอาเล่น
ไม่ต้องเนียนน้องกัน
ชมแคบอีกอย่ากว้างเกิน
ไอ้ยา
เล่นกว้างอย่า
พี่
เอาชั่ว
ด้านยังเรียกนั้น
มันไม่ทันได้ได้
เอาชั่วเอาชั่ว
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะ ดูเลยกันจองให้น้องได้ดูน้องนะ
โดมเป็น ได้แล้วได้แล้วเพื่อนรับยากเกิน ก้าวไปอยู่หนูเลยไป
ก็ไม่น่ากินน้ำไปเลยลูกกี้
หมูกิ้งเป็นจะไม่ติด
มีใครเราไม่มี
นั่นไง พูดจับ
ได้เป็นมั้งนี่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเลยจบก่อน
เดี๋ยว ไอ้ทางไหนขยับก่อน
จันกี่ลูกแล้ว ดูบอกก่อนเลยจันครบ3ยัง
โอ้
กบแล้ว
ครบแล้ว
น้องจันเราครับ
ตาครบแล้วจันออกเอาไหม
ผมกับมูกิ้งอะ
เอาเล่น ออมสินดูแล้วยังเมื่อกี้ได้ดูยัง ได้ดูยังเมื่อกี้ ดูแล้วเลยพี่โดมดักได้ต้องดูก่อนเลย โดมดูเก๋เลยเอาคน เก้าเธอต้องฉีกไม่ดูด้วยทีหลัง
ก้าวไม่วิ่งเลย
ส่งไม่ได้
วัดไอ้น้ำหนักไม่ลดมั้ง
ก้าวไปแล้วรับบอล ดี มา
นั่งย่า
3 4 5
กินดิไอ้
ไอ้ว่าลืมเลยเรา
ก็นั่นเด็ก ก็นั่นเด็กยีแล้ว
ดีเล่นได้
ยิงไม่ได้เลยไม่น่ากินเยอะเลย
เอาเล่น
อยู่
ไอ้น้องนะ ยิงเป็น
กูสวนจับบอลหรือยังมันก่อน
ก็แล้วมันต่อ
ดูดาวไปไหนนี่
ต่อไปแล้วครับ
ยิงเก้าเลยเดี๋ยว
โดนแล้ว
จับบอลนางเห็นไหมจับบอล กูปีบน้องแล้ว นี่ มีพี่กับน้องแล้วถ่ายหน่อย
พ่อลูกกัน
ทำไมล่ะจัน
เร็ว
ทำไมอ่ะ อะไรมันอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไอ้มินมันทำอะไร
มามันยืนตาหน้าแล้วก็มันก็ตอนนี้เลยก็มันก็ไป
ไม่เป็นไรเอาอย่าเกินเลยเผื่อได้เป็นทีมชาติเดี๋ยวต้องออกกล้องนะ
คนดัง
จับไม่ดีเราต้นกันแล้วนะจับบอล รองเท้าก็ไม่ใจ ฟุตซอลก็เล่นแบบนี้ฟุตซอล เป็น โอ้
ก็มันหลายจังหวะเลยเบอร์เนี่ย
สองเมื่อกี้สอง
อย่าบอลจะเยอะเลยกันยะ
รีบกลับไปไหนอ่ะ
ที่อย่างว่า
มาบอกก่อน
ตัวได้ลงหนึ่งอยากที่นึงอย่างเลย ยังอยู่
ยัง เปิดฟังก่อนเลย
เออหนอกเอาละ
ได้กูน้อยเลย
รู้แบบใกล้เย็นกันนะ
ตัวเดียวแล้วจ้ะ
โอ้
เป็น เอาไป
4 5 6 7 8 9 10
ยังไม่เหลือดักเอาไม่ได้เลยล่ะ
คนเดิมเล่นเหมือนนั้นเคยเล่นได้เอาเล่น ไม่ตรงนั้นมีนะ
มีเล่นด้วย
ปุ้มปุ้นมา
ไอ้ไหนไหน ไอ้เป็นเลย
เดี๋ยวอีก5 นาที
น้องกันจะรับดู
ปิดได้
รับจริง
อ๋อ
วางไว้ไหนเมื่อกี้
วางไว้ตรงนั้นเลยก็
ไม่ได้เดี๋ยว
เรา
ดูเอา
เดี๋ยวเราไปต่อ
เอายืน ตรงนั้นระวังน้ำอ่ะเดี๋ยวนั้น
โน้มึงเลย
เอาพร้อม
ไปเล่นกับไปเล่นกันพี่
กลายเป็นสองนะ
นี่เราได้เก็บอันนี้นี่กิ่งเป็นไหม
ไม่นู่นสอง
ไม่จริงเลย
จับกันไป เคลื่อนให้เร็วตำให้เร็วตำให้เร็ว
เฮ้ยดักกันเลย
ไว้ตายดิไว้ตายดิ
อ้าวจริงหรือเปล่า
ออก เก้าออกครับเก้าออก
แล้วกูไล่อยู่
แล้วเก้าออก
กูเลย
สามได้ครับสามได้
ไม่โต
ไม่โตเลย
อ่ะเดี๋ยวสองอย่าใช้โอกาสเครื่อง เดี๋ยวเพิ่มมันก้าวเป็นหกด้าน ตาย
ไม่ครับผมลงร้านก็ไอ้ได้เลยโอ้ยเร่ง
ไหนมากลับบ้านออมสิน
เป็น
โอ้ยยักษ์ใครวะ
ไหนเป็นในจังหวะเดียวเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
ไอ้มุกยิงเป็นด้วยครับยิงจังหวะเดียว
โอ้
มา เฮ้ยนี่ เกี่ยวมาหลังก่อน
อยู่อันนี้
ตีดานเตอร์รู้จักตีดานเตอร์ไหม
ไอ้ดมเลย
นี่
ขอ
ไม่รู้นะไงเลย นี่เวลา
นี่จับหนึ่งตัว ก้ม ไปนั่งหัวที่แปดด้วย
อย่าตกใจ คุมสติก่อนอย่าตกใจ
ผมหมดแล้วครับ
จังหวะเลย
นี่ละ
มามึงได้ เดี๋ยวก็ลองกองกันดิ
ลูกพี่มีน
เต็มเฮ้ยหลังหักเลย ก้าวเล่นไปกว้าง ก้าวเล่นไปที่กว้างแล้วไม่ยอมอยู่หน่อย
จับสั้นเลยกันเดี๋ยวนะบอส
เละ มองให้กว้างเลย
สวัสดีครับปิดมาทีแล้วปิดเลยนะ
ฝากติดตามด้วยว่าฝากติดตามด้วยมีนั้นไปหาตัวเองเลย
ฝากติดตาม
ไปหาตัวเองเลย
กดติดตามด้วยนะครับช่อง
ฝากติดตามไปก้าวไปเลย
ฝากติดตามช่องขับรถเหวนด้วยนะครับ
อะไรขับรถเหวนฝากติดตามด้วยครับเอาเร็ว เร่งมี
ฝากติดตามด้วยครับ
เอา เร่งเลยที่แกเร่ง
ฝากติดตาม
รายการ
ฝากติด เด็กสาม ฝากติดตามรายการขับรถเหวนด้วยนะครับ
รู้กัน
ใช่ไหม